ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาท เคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง สิบสอง ราศี ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่เราจะดูในภาพรวมตลอดทั้งเดือนนะคะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา การโคจรย้ายของดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศีนี้จะส่งผลถึงเจ้าชะตาในเรื่องอะไรบ้าง ก็มีทั้งให้ผลดี แล้วก็มีทั้งให้ผลเสียนะคะ เราก็จะได้ระมัดระวังแล้วก็เตรียมการนะในการเขาเรียกว่าวางแผนนะชีวิตหลังจากนี้ไปอีก สามสิบเอ็ด วันค่ะ โดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยที่เราจะมาดูการโคจรย้ายของตัวดาวนะคะ ซึ่งในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะคะ จะมีการโคจรย้ายของดาวทั้งหมด สาม ดวง แต่เป็นการโคจรย้าย สี่ ครั้ง นั่นก็หมายถึงในเดือนมีนาคมนี้ ดาวพุธจะโคจรย้ายเปลี่ยนราศีถึง สอง ครั้งภายใน หนึ่ง เดือน ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ ดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสาร ดาวแห่งการเจรจา นะ ดาวแห่งการเข้าสังคม ดาวแห่งการติดต่อนะคะ เมื่อดาวเขาโคจรวิปริตหรือผิดปกติไปนี่แหละ ก็ทำให้เขาเรียกว่าคำพูดคำจานะ อุปสรรคปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการสื่อสาร ความไม่ชัดเจนต่างๆ ก็จะมีเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการผิดสัญญาบ้าง ที่รับปากตกปากรับคำอะไรไป อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามอิทธิพลของตัวดาวพุธนะคะ แล้วโดยในในช่วงของปลายเดือนก็จะมีการโคจรย้ายของตัวพระราหูอีก ยิ่งส่งผลทำให้เดือนมีนาคมนี้ก็เป็นเดือนที่เรียกว่าจะพลิกฟื้นนะ ให้กับหลายๆราศีแล้วก็ลัคนาเกิดนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกันย์ หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์นะคะ ดาวพุธนะคะก็มีความสำคัญกับตัวท่านโดยตรง เพราะว่าเป็นดาวประจำราศี แล้วก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องในมุมของตัวการงานนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะชาวราศีกันย์เองนะก็อาจจะรู้สึกว่ามันยัง ไม่ค่อยที่จะมีอะไรกระเตื้องใช่ไหมคะ ยังรู้สึกแบบยังมีภาระยังมีเรื่องราวของความยุ่งแล้วก็วุ่นวายนะคะ ถึงแม้ว่าดาวพุธเองเขาจะอยู่ในราศีมังกรนะ ไปอยู่ในเรือนที่มีทั้งดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่สมพลนี่แหละ แต่ก็ยังเรียกว่ายังไม่มีแรงหรือไม่มีกำลังสักเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อยนิดนึง ประกอบกับในช่วงนี้เวลานี้ดาวพฤหัสก็ไม่ให้คุณกับเจ้าชะตา เพราะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมชาวราศีกันมันยังดีไม่พอหรือดีไม่สุดนะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงที่ดาวพุธเขาโคจรย้ายเปลี่ยนราศีแบบนี้ ส่งผลอะไรกับชาวราศีกันได้บ้างค่ะ เรามาเริ่มต้นกันในวันที่หนึ่ง วันที่สอง มีนาคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเกณฑ์โชคลาภนะของเจ้าชะตาอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะ ใครจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในช่วงระยะเวลานี้เรียกว่าดวงโชคไม่เด่นก็อาจจะต้อง เขาเรียกว่าซื้อน้อยๆนะ หรือบางคนบอกว่ามันไม่ได้อะมันต้องซื้อมันต้องแบบเปิดดวง ก็ลองหยิบเลขหรือตัวเลขที่เราไม่ชอบไม่ถูกใจดู บางทีไอ้เลขที่เราไม่ชอบไม่ถูกใจนี่แหละ มันอาจจะให้โชคกับเรานะ แต่อาจจะไม่ได้เงินมากสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นดาวเข้าไปอยู่ในภพของความเป็นอุปสรรคนะ บางทีอาจจะได้เล็กๆน้อยๆ พอเป็นน้ำจิ้มนะคะ ก็ให้ความ เขาเรียกว่าให้ความตื่นเต้นกันแล้วกันนะ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ อันนี้ชาวราศีกันต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงค่ะ ในวันที่สองมีนาคม ดาวพุธจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกุมนะคะ เป็นภพอริของเจ้าชะตา การโคจรย้ายของตัวดาวพุธนี้ โอ้ โคจรเข้าไปอยู่ในภพของความเป็นอริ อริก็หมายถึงอุปสรรค ปัญหาศัตรูคู่แข่งขัน ดาวพุธโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพฤหัส ดาวทั้งสามดวงนี้ก็เรียกว่าอยู่ในจุดที่ไม่สนับสนุนในดวงชะตา ชาวราศีกันแล้วก็ลัคนาราศีกันในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะ การพูดคุยการติดต่อการเจรจาคำพูดคำจาของเราไม่ว่าจะสื่อสารออกไปหรือจะเป็นคำพูดที่พิมพ์นะ อ่า ต่างๆก็ต้องระมัดระวัง มีโอกาสที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันสร้างปัญหาให้กับเจ้าชะตา โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารการลงลายมือชื่อการเซ็นสัญญาการกู้ยืมหรือการค้ำประกันต่างๆ มีโอกาสที่จะผิดพลาด มีโอกาสที่จะมีปัญหา คนอาจจะเข้ามาสร้างความเดือดร้อนให้กับเจ้าชะตาได้เช่นเดียวกันค่ะ ในวันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้า มีนาคมนะคะ ในช่วงของสามวันนี้เนี่ยเรียกว่าทิศทางของดวงชะตานะของท่านก็จะขยับดีขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังต้องระมัดระวังปัญหาปากเสียงระหว่างตัวท่านแล้วก็คู่ครอง คนรักแล้วก็หุ้นส่วน บางทีอาจจะมีความหงุดหงิดรำคาญใจที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในมุมของตัวความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าในมุมในด้านดีเนี่ยเรียกว่าคู่ครองคนรักถึงแม้ว่าจะหงุดหงิดบ้างรำคาญใจบ้าง แต่ก็ยังเกื้อหนุนสนับสนุนเจ้าชะตาอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ในวันที่หก วันที่เจ็ด มีนาคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ โชคลาภการเดินทางไกลจะมีเกิดขึ้น บางท่านก็มีเกณฑ์ของการทำงานต่างถิ่นต่างที่ การไปในสถานที่ต่างๆนะ ที่เรียกว่าเป็นการออกนอกพื้นที่นะ ไปทำงานต่างที่ หรือการทำงานที่มีการสัญจรเนี่ยนะคะนะ อยู่ไม่ติดที่ จะให้โชคแล้วก็โอกาสในด้านดีกับเจ้าชะตาค่ะ เรียกว่า อย่าอยู่นิ่งนะคะอย่าอยู่นิ่งคือถ้าทำงานค้าขายก็ลองเปลี่ยนมุมเปลี่ยนสถานที่ในการขายก็จะช่วยนะกระตุ้นทำให้เขาเรียกว่าโชคแล้วก็โอกาสในด้านดีจะมีเกิดขึ้น ในวันที่แปดวันที่เก้านะคะมีนาคมในช่วงระยะเวลานี้นะคะในมุมของตัวโชคโอกาสความสำเร็จคนช่วยเหลือคนสนับสนุนนะคะหรือผู้ใหญ่เองเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีมีโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือสนับสนุนท่านแต่บางครั้งนะคะเรียกว่าดาวแห่งความเป็นผู้ใหญ่ดาวแห่งการช่วยเหลือดาวแห่งการสนับสนุนเขาโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนที่เป็นศัตรูก็อาจจะได้รับผลที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะคือผู้ใหญ่ช่วยเหลือแหละแต่อาจจะแบบไม่เต็มแรงหรือเต็มกำลังจนเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเหมือนผู้ใหญ่ห่างเหินหรือผู้ใหญ่ไม่ค่อยเมตตาอาจจะรอช่วงเวลาจังหวะนิดนึงนะคะนะ ในวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีนาคมนะคะในมุมของตัวการงานนะคะในมุมของโอกาสนะในเกี่ยวข้องกับการงานต่างๆก็อยู่ในช่วงจังหวะที่มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งเสีย ในด้านดีก็คือเจ้าชะตาก็มีโอกาสใหม่ๆนะคะที่จะเกิดขึ้น ใครที่กำลังมองหางานทำในช่วงของสามวันนี้เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้งานนะแต่ว่าถ้าเจ้าชะตาเองเนี่ยเป็นคนที่เลือกเยอะนะมีข้อแม้ข้ออ้างต่างๆเยอะแยะมากมายเจ้าชะตาก็อาจจะพลาดโอกาสนะคะตามลักษณะของดาวประจำตัวไปอยู่ในภพของความเป็นอริส่วนใหญ่ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวท่าน นะทั้งนั้นเลยคือเป็นคนที่หาปัญหามาให้ตัวเองได้สำเร็จอย่างเงี้ยใครที่มีงานในช่วงระยะเวลานี้ถึงแม้ว่างานอาจจะยังดูเหนื่อยดูเครียดดูยังไม่เป็นผลลัพธ์อะไรในด้านดีสักเท่าไหร่แต่ก็ต้องอดทนก่อนนะคะในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบกันทุกคนเจ้าชะตาเองก็ต้องแบบอดทนเนาะนะคะวางแผนบริหารจัดการจัดสรรชีวิตกันให้ดีๆเอาเขาเรียกว่าเอาสถานการณ์ณปัจจุบันเนี้ยให้มันผ่านพ้นไปก่อนนะอย่าเพิ่งเลือกอย่าเพิ่งจะไปพร่ำบ่นอะไรนะคะเพราะว่ามันก็ได้รับผลกระทบกันทั้งหมดค่ะ ในวันที่ สิบสาม สิบสี่ มีนาคมนะคะโชคโอกาสความสำเร็จโชคลาภแล้วก็มิตรสหายใหม่ๆเนี่ยจะให้ผลดีกับเจ้าชะตาบางท่านก็มีเกณฑ์ในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าโชคลาภของขวัญของกันของกำนันหรือบางครั้งก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของตัวลาภปากก็ได้ค่ะ ในวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มีนาคมนะคะในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังมิตรสหายนะมิตรใหม่หรือคนที่จะเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมาสร้างความเดือดร้อนความอึดอัดใจให้กับเจ้าชะตาค่ะต้องระมัดระวังในช่วงของสามวันนี้ค่ะ ในวันที่ สิบห้า มีนาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมีนนะ เป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตานะ ดาวอาทิตย์นี้นะคะ ก็เป็นดาวที่มาจากในภพของความเป็นวินาศเข้ามาเล็งลัคนาหรือก็เล็งราศี เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังนะ บางทีอุปสรรคปัญหาความเดือดร้อนหรือความหงุดหงิดรำคาญใจอาจจะมีเกิดขึ้น หรือบางท่านอาจจะมีเรื่องราวของความร้อนๆนะ เออ นะคะ ร้อนใจนะในช่วงระยะเวลานี้ที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างท่านกับหุ้นส่วนคู่ครองคนคนรักหรือคู่ค้าคู่สัญญาตลอดจนเพศตรงข้ามค่ะ ในมุมของความสัมพันธ์สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนมีเจ้าของคนมีคู่นะคะ เข้ามาพัวพันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่สามารถเปิดเผยได้ อันนี้ต้องระมัดระวังค่ะ ในวันที่ สิบแปด สิบเก้า มีนาคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เรียกว่า ดาวเข้ามาอยู่ในเรือนชะตาของตัวท่านส่งผลให้ชาวราศีกันแล้วก็ลัคนาราศีกันโชคลาภโอกาสนะคะ จะมีเกิดขึ้น การประกอบธุรกิจการค้าขายในช่วงของในช่วงของสองวันนี้เนี่ยเรียกว่าอยู่ในทิศทางที่ดี มีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ๆนะคะ การงานก็เรียกว่าอยู่ในจุดที่อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะคะ แต่ก็ให้ผลดีโดดสิ่งที่จะมีความโดดเด่นเลยก็คือเรื่องของตัวโชคลาภค่ะ ในวันที่ สิบแปด มีนาคม ดาวพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของตัวท่าน จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมีนเป็นภพปัตตนิ ดาวพุธจะไปโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวสองดวงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่มิตรนะ คู่การติดต่อคู่การเจรจา ดาวประจำตัวโคจร เรียกว่าถอยเอ่อเดินหน้าออกจากภพของความเป็นอริ ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะ อยากจะทำโน่นทำนี่นะคะนะ เรียกว่า ในมุมของการคิดการวางแผนจะมีเกิดขึ้นตามลักษณะของตัวดาวนะคะนะ แต่ดาวพุธนี้นะคะ เมื่อโคจรเข้าไปร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนในภพของความเป็นวินาศ ถึงแม้จะเป็นดาวในด้านที่ดี แต่ดาวอาทิตย์ก็มีเขาเรียกว่ากำลังนะคะนะ เพราะฉะนั้นการคิดการตัดสินใจอะไรในช่วงระยะเวลานี้บางครั้งก็ต้องละเอียดถี่ถ้วน บางครั้งความใจร้อนนะ ความใจใหญ่ ความไม่ค่อยกลัวอะไรเนี่ย บางทีทำให้เราอ่ะอาจจะมองอะไรที่แบบผิดพลาดไปนะคะ ดาวพุธก็เป็นดาวที่อยู่ในภพของตัวกัมมะ เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการร่วมหุ้นลงทุนนะ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วย บางทีคนที่เข้ามา พูดคุยชักชวนให้ค้าขายหรือให้ลงทุนเนี่ย เขาก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างแอบแฝงตามลักษณะของตัวดาวอาทิตย์นะ ที่มาจากภพวินาศ คือ บางทีมันอาจจะมาพูดดี แต่ผลที่อาจจะออกมาอาจจะไม่ดีก็ได้ อันนี้ต้องคิดแล้วก็วิเคราะห์ให้ดีๆค่ะ ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ในช่วงระยะเวลานี้การเงินของเจ้าชะตาก็จะขยับดีขึ้นนะ มีโอกาสที่จะได้ลาภผลผลประโยชน์ หรือกระแสการเงินในช่วงของสองวันนี้อยู่ในทิศทางที่ดี อาจจะมีเงินก้อนใหม่ๆ หรือมีกระแสการเงินจากช่องทางอื่นๆ ที่จะไหลเข้ามานะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มีนาคม ในช่วงระยะเวลานี้การเข้าสังคมนะ การเดินทางก็จะมีเกิดขึ้น เจ้าชะตาอาจจะได้ไปในสถานที่ใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นการท่องเที่ยว หรืออาจจะเป็นการไปดูงาน ไปหาไอเดีย ไปหาแรงบันดาลใจนะ ที่อยากทำอะไรใหม่ๆ ในช่วงสองวันนี้ก็อยู่ในทิศทางที่ดีค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในมุมของด้านดีเลยก็คือ ใครที่จะมีเกณฑ์เข้าไปติดต่อขอความช่วยเหลืออะไรจากกับผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้ก็เรียกว่าทิศทางของดาวก็อยู่ในในด้านที่ดี แต่อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะ ตามลักษณะของตัวงาน หรือบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราไปขอความช่วยเหลือ ผู้ใหญ่อาจจะแบ่งรับแบ่งสู้ คืออาจจะเรียกว่าช่วยเหลือหรือสนับสนุนเราอาจจะไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรียกว่าอดทนนิดนึงนะคะ รอจังหวะ ของชีวิตที่มันจะมีการเปลี่ยนในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้ เชื่อว่าชาวราศีกันและลัคนาราศีกันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะ เจ้าชะตาอาจจะต้อง ระมัดระวัง เพราะว่ามันมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสีย เพราะว่าดาวโคจรเข้ามาอยู่ในช่วงจังหวะที่เขาเรียกว่าไปเจอกับดาวที่มีทั้งคู่มิตร แล้วก็คู่ของความเป็นศัตรู ในช่วงของสอง เอ่อ ในช่วงของสองวันนี้ก็อาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกัน ความผิดใจกันจากบริวารหรือลูกน้อง หรือผู้ที่อ่อนวัยกว่า ก็อาจจะต้องระมัดระวังในจุดนี้ด้วย ในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ มีนาคมนะคะ ในช่วงระยะเวลา สาม วันนี้อาจจะมีเรื่องราวของความหงุดหงิด ความรำคาญใจจากบริวารลูกน้อง หรือผู้ใต้บังคับบัญชา โดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ในช่วงของ สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึง สิบสอง นาฬิการะมัดระวังปากเสียงกับบริวารลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ ในวันที่ สามสิบ มีนาคม พระราหูจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีเมษเป็นภพมรณะ ซึ่งท่านก็สามารถกดติดตามรับฟังในคลิปของตัวพระราหูของชาวราศีกันและก็ลัคนาราศีกันที่เราลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ เจ้าชะตาที่ยังโสดอยู่ในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสได้เจอคนรู้ใจ เจอคนถูกใจ อาจจะได้มาจากเพื่อนร่วมงานหรือคนในที่ทำงานนะคะ คนโสดอาจจะไม่โสดก็ได้นะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีกันแล้วก็ลัคนาราศีกันซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจจะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ